ทำไมทำอย่างนี้
น้อง รังแกผู้หญิงเงี้ยเป็นลูกผู้ชายเปล่า
ว่ามันบอกว่าชิมได้ทุกลูกอ่ะมันเกี่ยวอะไรวะ
พูดจาหมาหมาอย่างเงี้ยคงจะใหญ่มากสินะ
ใหญ่ไม่ใหญ่มึงก็ลองดูสิ
ส้มค่ะ ส้มหวานหวานทุกลูกเลยนะคะ ส้มจากฝางอร่อยอร่อย ราคาถูกถูกแวะเข้ามาดูก่อนได้ค่ะ แวะเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
ส้มนี้ชิมได้ทุกลูกเลยเหรอ
ชิมได้ทุกลูกสิคะ หวานทุกลูกเลยค่ะ อร่อยไหมคะพี่ พี่อย่าชิมทุกลูกสิคะ
ไหนบอกว่าชิมได้ทุกลูกไง
อ้าว แล้วอย่างนี้หนูจะขายยังไงคะ
อย่าว่าแต่ส้มเลยเอาเขาแบบเนี้ยพี่ก็อยากจะชิมมั่ง
มันจะมากเกินไปแล้วนะ ทำไมพี่พูดอย่างนี้ หนูขอร้องอย่าทำร้ายอย่างนั้น ขอร้องค่ะพี่ ขอร้องพี่อย่าทำร้ายอย่างนั้นเลยได้ไหมขอร้องพี่ พี่ พี่ พี่
โอ้ย
น้อง รังแกผู้หญิงเงี้ยเป็นลูกผู้ชายเปล่า
ว่ามันบอกว่าชิมได้ทุกลูกอ่ะมันเกี่ยวอะไรวะ
พูดจาหมาหมาอย่างเงี้ยคงจะใหญ่มากสินะ
ใหญ่ไม่ใหญ่มึงก็ลองดูสิ
ลุยจับมันดิ เอามันขึ้นมาดิ ฮะมึงอันธพาลมากเหรอฮะมึงใหญ่มากเหรอมึงรู้ไหมส้มคนไหนหวานลูกนี้ใช่ไหมหวานฮะ หวานใช่ไหมฮะกินนี่กินนี่ โอ้ ใส่เข้าไปนะ อย่าให้กูเจออีก น้องครับเป็นไงบ้างครับ
ร้านส้มของหนูพังหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ลุกขึ้นก่อนนะ
พี่ครับ พี่ช่วยเหลือเขาหน่อยครับ น้องเขาน่าสงสารมากเลยครับ
ครับ เดี๋ยวไป
หนูไม่มีอะไรตอบแทนพี่
เก็บไว้เถอะน้อง
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าพี่ซื้อส้ม นะครับลองมาส่งที่บริษัทพี่ทุกวัน นะครับรับไว้เถอะครับ
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ถ้าไม่มีพี่ในวันนี้ หนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ขอบคุณนะคะ พี่เป็นคนดีจริงๆ
โอเคครับ เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ มาส่งส้มค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะเฮีย
กิจการร้านส้มเป็นไงบ้างครับ
กิจการร้านส้มดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มีคนจองถึงสิ้นปีเลยนะคะ
โอ้โหยินดีด้วยนะครับ
ถ้าไม่มีเฮียในวันนั้น คงไม่มีหนูในวันนี้หรอกค่ะ ต้องขอขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีนะครับขอให้กิจการของโซเฟียดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะเฮีย งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมาส่งส้มค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเฮียล่ะคะ
อ๋อเฮียเขาไม่ค่อยสบายครับ ช่วงนี้ธุรกิจกำลังย่ำแย่ เฮียเขาอยู่ข้างในครับ ถ้าคุณอยากพบเฮียเขาจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ
ดีเลยค่ะ งั้นหนูขอพบได้ไหมคะ
เชิญครับ เฮียครับ น้องเข้ามาหาครับ
โซเฟีย เดี๋ยวเฮียจัดการเอง
เฮียคะ เป็นไงบ้างคะ ทำไมสีหน้าดูเครียดๆล่ะคะ
อ๋อ คือว่าธุรกิจของผมช่วงนี้ มันกำลังย่ำแย่ ไม่มีอะไรมากนะครับ
เฮียมีเรื่องอะไรก็บอกหนูได้ค่ะ
ครับ
เฮียจำได้ไหมคะ ว่าในวันนั้นเฮียช่วยหนูไว้ แต่มาในวันนี้ เฮียเกิดเรื่องย่ำแย่ขนาดนี้ จะให้หนูนั่งนิ่งดูดายได้ไงคะ เฮียคะ ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ ในบัตรนี้มีเงินอยู่500,000 บาท เฮียเอาไปหมุนเวียนก่อนได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ เฮียจัดการได้
เฮียรับไว้เถอะค่ะ ถ้าไม่ตอบแทนบุญคุณนี้ หนูจะนอนหลับได้ไงคะ
ขอบคุณมากนะครับโซเฟีย ขอบคุณมากๆ
ไม่เป็นไรค่ะ